สวัสดีครับ พบกับช่อง Lamphun Property ที่ดินสวยเมืองลำพูนกันอีกครั้ง วันนี้เราข้ามเขตมาอยู่ใน จังหวัดเชียงใหม่ ตอนนี้อยู่ที่ตำบลแม่สอย อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ครับ ข้ามจากเขตลำพูนมาเพียงแค่ประมาณ10กว่ากิโลเท่านั้น แปลงนี้จะเป็นสวนลำไยผืนใหญ่ มีเนื้อที่เยอะพอสมควรเลยครับ กว่า300ไร่ เดี๋ยวเราไปชมกันครับว่า แปลงที่นี้จะเป็นยังไง แปลงนี้หน้ากว้างติดถนน ประมาณ293เมตร มีความสูงจากระดับน้ำทะเล322เมตร มีทั้งไฟฟ้าและน้ำบาดาลครับ โอบล้อมด้วยวิวภูเขา เราจะเห็นได้จากในคลิปนี้นะครับ มองไปทางไหนในคลิปนี้ก็จะเห็นวิวเขาล้อมรอบแปลงที่นี้ทั้งหมด ส่วนในแปลงจะเป็นที่ราบ แปลงนี้จะมีขนาดเนื้อที่ตามในเอกสารสิทธิ์โฉนดนส.3ก285ไร่ และมีที่งอกอีกประมาณ48ไร่ รวมแล้วทั้งหมดจะมี333ไร่ครับ ในส่วนของสวนลำไยก็เพิ่งปลูกเมื่อ 5-6 ปีที่ผ่านมาครับ มีจำนวนการปลูกทั้งสิ้นประมาณ 6,000 ต้น แต่อาจจะมีล้มตายไปบ้าง ก็การันตีไว้ตอนนี้ก็ยังต่ำก็ประมาณไม่น้อยกว่า 4,000 ต้นครับ ในจุดนี้ก็จะเป็นส่วนของบ้านพักคนงานที่ท่านเจ้าของสร้างไว้ให้คนงานไว้คอยดูแลสวนลำไย ตรงนี้ก็จะมีแท้งน้ำไว้เก็บน้ำอีกครับ นี่นะครับ มีอยู่ประมาณ 5 ห้อง ตรงนี้ก็จะเป็นแท้งน้ำ แปลงที่นี้ก็จะอยู่ห่างจากตัวอำเภอจอมทอง 22 กิโลเมตร ห่างจากโรงพยาบาลจอมทอง 21 กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองลำพูน 56 กิโลเมตร และห่างจากสนามบินเชียงใหม่ 74 กิโลเมตรครับ ถนนด้านหน้าเป็นถนนลาดยางครับ ถนนภายในที่ดินจะเป็นถนนลูกรัง ยาวตั้งแต่หน้าแปลงที่ดินจากถนนลาดยาง ลึกเข้าไปจนสุดด้านหลังของแปลงที่ดินเลยครับ ท่านเจ้าของตั้งขายไว้ไร่ละเพียงแค่ 150,000 บาท สนใจก็ทักมาได้ครับตามเบอร์ที่อยู่ในคลิป 0617945415 ผมอาร์ตครับ ท่านสามารถเข้าไปดูข้อมูลของเราได้ผ่านทางโซเชียลแพลตฟอร์มอื่น ได้แก่ Facebook และใน TikTok ใช้ชื่อ Lamphun Property เหมือนกันครับ สะกดเป็นภาษาอังกฤษ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อสนับสนุนช่องของเราด้วยครับ ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปที่ดินแปลงต่อๆไป ขอบคุณครับ